เปิดสำนักงานแยกคีรีนะของคุณปฐมพงศ์ศาสตร์สุขนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับผมชื่อว่าเอื้ออังกูลเหมือนละไม้นะครับ ปัจจุบันอยู่ในตำแหน่งผู้จัดการเขตในเครือ Success TG4 S6 นะฮะ
เห็นทุกท่านนะครับ ก็ในนามของบริษัทอลิอันซ์อยุธยาประกันชีวิตนะครับ วันนี้ต้องขอมีความยินดีเป็นพิเศษนะครับ เพราะวันนี้เป็นวันดีอย่างยิ่งที่ทางคุณปฐมพงศ์ศาสตร์สุขนะครับ และคุณปุณพัฒน์สอนสุนทรธีรสุดนะครับ ที่ได้ร่วม กันเปิดสำนักงาน นะครับสำนักงาน ตัวแทนประกันชีวิต นะครับ ในนามบริษัทอลิอันซ์อยุธยาประกันชีวิตนะครับ ทั้งสองท่านนี้ได้เข้าสู่ธุรกิจประกันชีวิตมาในระยะเวลาหนึ่งแล้ว ก็ได้ประสบความสำเร็จ ในการทำธุรกิจของทั้งสองท่านนี้ ก็เชื่อว่ามีความมุ่งมั่นมานะพยายาม และได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับ ก็ มากเพียงพอที่จะรองรับการบริการได้ทั่วประเทศ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน คุณพ่อคุณแม่ของน้องเบียร์แล้วก็น้องปลายนะคะค่ะดิฉันในฐานะที่เป็นผู้บริหารต้นสังกัดนะคะอย่างที่ท่านพิธีกรนะคะได้พูดไปนะคะก็เห็นน้องเบียร์มาตั้งแต่เมื่อ5 ปีที่แล้วนะคะตั้งแต่ผมยาวๆนะคะ <laughs> แล้วก็ยังพูดจาเป็นเด็กๆอยู่นะคะจนกระทั่งมาวันนี้นะคะน้องเบียร์ก็ได้มีการพัฒนานะคะปรับปรุงพัฒนาในเรื่องของบุคลิกภาพแล้วก็ความคิดแล้วก็พัฒนาในเรื่องของการทำงานนะคะ จุดเด่นจุดหนึ่งนะคะที่ จุดเด่นของน้องเบียร์นะคะแล้วก็น้องปลายนะคะก็คือว่า สองคนนี้เป็นเด็กรุ่นใหม่นะคะถ้าวันนี้คุณตัดสินใจที่จะ เป็นลูกค้าหรือว่าให้น้องเบียร์กับน้องปลายนะคะเป็นคนดูแลนะคะก็
4 3 2 1นะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ นะฮะโอ้โหขอบพระคุณจริงๆนะสำหรับแขกผู้มีเกียรติแล้วก็มีสื่อมวลชนที่เป็นด้านหนังสือพิมพ์ด้วยนะมาทำข่าวนะครับ คิดว่าผมอีกน่าจะประมาณ1 ปีนะก็คงจะเปิดสำนักงานกับเขาเหมือนกันนะครับ นะ ครับคำถามง่ายๆนะฮะเห็นรูปภาพที่